สวัสดีครับ ช่องป้าหลานชวนชิมนะครับ อยู่กันที่งานแข่งเรือนะครับ ผมจังหวัดนครสวรรค์ เดี๋ยวเข้าไปดูในงานกันครับ ว่าจะเป็นยังไง ไป นะครับ ก็อยู่กันที่มุมของกินนะครับผม คนเยอะเวอร์ครับ ยุ้ย ยุ้ย ตอนนี้นะครับ อยู่กันกลางงานนะครับผม
นู่น
อ้าวใช่เหรอ
เออ
ไปสิ ไป
โนแบงค์
โอ้โหสุดยอดมากครับ คนเยอะมาก ฮะ คนเยอะนะครับผม ก็มากมาย นี่นะครับเป็นงานประเพณีแข่งเรือจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ถ้าเท่ากับโลละ490มั้งอ่ะ
ตอนนี้เราก็เดินอยู่ในงานนะครับ เดี๋ยวไปดูของกินกันครับว่ามีอะไรน่าทานมั่งนะครับ อันนี้ข้าวเกรียบนะครับต่อแถวกันเลยนะครับผม คนเยอะเวอร์นะครับ ครับต่อแถวอยู่นะครับผม เดี๋ยวจะไปหาขนมครกเจ๊แขกนะครับ นี่ก็เป็นสาขาแยกนะครับแต่ไปดูสาขาใหญ่กันนะครับผม อ้าว เก่งไม่อยู่แล้ว
พี่เก่งไหม
เก่งไปไหน
พี่เก่งกลับไปแล้ว
อ้าวเก่งกลับแล้วกลับจ้า กลับจ้าไปหาเจ๊แขกจ้า
ร้านดังๆมาไว้ตรงนี้ด้วยเนาะคนมันจะได้แยกกันมา มาบอกเลยให้กูพูดไปได้
นี่ครับตอนนี้
เสื้อในอะเช็ดหน้าให้ไหม
ก็ถึงร้านขนมครกเจ๊แขกนะครับผม จะไปดูกัน คนต่อแถวเยอะมากครับ เจ๊แขกมีเขาอยู่ข้างในนะครับผม คนเยอะมากนะครับ โอ้โห นี่จัดเต็มจ้า เจ๊ใส่เผือก4 กล่อง เอาแล้วครับเก็บตัวแปลงร่างนะครับผม เจ๊เริ่มมาแล้วครับเจ๊เริ่มมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ยยุ้ยไปสั่งให้หน่อยสิ
สั่งอะไรสั่งไม่ได้เขาต้องต่อคิว
แล้วจะต่อยังไงล่ะคะเนี่ยต่อตรงไหนนะ
คนเยอะรอไม่ใช่ว่าเชิญเที่ยงคืน
โอ้โห หลังล่ะ
คนใส่แว่นเคยทานหรือยังคะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ ต้องดูก่อนว่ามากับใคร ยังบอโสดยาเปล่ากระโดด
ตอนนี้อยู่หน้าร้านเจ๊แขกนะครับผมรอหนมครกอยู่นะครับไม่รู้ว่าจะได้กินหรือเปล่านะครับวันนี้ เดี๋ยวไปดูกัน
มาเมียมาเลยจะคบกันแบบ
นี่
ให้ได้ปากกล้วยมาเลย
ได้ครับได้ครับผมได้อยู่
เอาแล้ว
โอ้ยโอ้โห
มะขามหวาน
ใช่
ทำหน้าดูทำหน้า
นั่นแหละ
นี่นะครับ
ไม่เจอนะอายุเท่าไหร่วะ ขึ้นยัง ขึ้นม.3หรือยัง ใจปะใจปะ เนี่ยทำอะไร ก็คือนะโลดนะไม่ได้ไม่โลด
โอ้โห คนเยอะเวอร์นะครับ
ฮะ โอเลวิโอลาลาโอเอโซวาโด ให้นมเต็มเสื้อในก่อนเราค่อยเปล่งเสียงออกมานะ
บัตรคิวตรงไหนละยุ้ย
โอ้ยเขามารับตั้งแต่เย็นแล้ว
ใช่ พี่หนูใหญ่ยาวค่ะถ้าไม่เท่านี้ไม่ต้องเดินเข้ามาค่ะ เลือกเลย ไม่ตอแหละอีนี่ ตอนนี้โฟกัสแค่เรื่องงานค่ะ
อะไรนะคะ
รับงานเหรอคะ อะไรนะ ใครพูดอะไรเกินเธอตัวไหนพูด
ลูกสาวค่ะลูกตา
แด บางทีนะคะ การที่เราผมยาวก็ไม่ได้แปลว่าเราจะเหมือนผู้หญิงนะคะกูคิดว่าเซียนพระ เป็นมันเหรอ
บ้านเหมือนเจ๊แขกอะค่ะ
แม่สงสัยแม่จะมาจากวัดกบตรงนู้นหรือเปล่า
แม่ไม่รู้จักวัดกบค่ะ
วัดหนองกบอ่ะ
ไม่รู้จักค่ะ
ใส่เข่าก็ไม่ได้แปลว่า
ขอป้ายหน่อยขอป้ายหน่อยค่ะเหมือนสู้เจ๊สู้ข่าวลูก เจ๊ค่ะขอป้ายหน่อย
อีนั่นตาบอดเหรอ อยากจะเป็นตรงอย่างแบดทำเป็น
นี่ค่ะ เจ๊แขกอะไรเจ๊แขกมั่นยังไงก็พวกหนูก็มั่นอย่างนั้นแหละ
โอ้สุดยอดจริงนะครับ
ว่าแม่คุยกับคนตอแหลเสียใจกันหลายๆคนด้วยนะ
เด็กนครสวรรค์ก็ตอบโต้ได้เก่งมากเลยนะครับ
เสียใจกับ FC ที่มาจากวัดหนองกบฟ้าผ่าแม่
ไม่ค่ะหนูมาจากลพบุรีค่ะ
อะไรนะคะ
หนูมาจากลพบุรีเนาะ
ผัวแกยังอายเลยยังไม่กล้าตบตาแกเลยอะ
ผัวน้องหนูค่ะ
แล้วเรามีผัวหรือยังเราไม่ คือยังไม่เคยเห็นตอนเราเมา เราเสียผู้เสียคนมาก็เพราะเมาเนี่ยแหละ จริงไหมลูกสาว แกไม่ติดปะเอาวงเลยพี่ให้อันอ่ะ
นี่ แม่ลูกสาวเขา
ยาวมากเลย มันเลิศมันปัง เป็นไงล่ะเจอ battle กันไหมล่ะ
ตัวนี้เนี่ยที่เถียงในนั่นน่ะ
ใช่ใช่ใช่นี่แหละตัวนี้แหละ
ไปเอาเหรอ โอเลเวโอลาลาโอเอซาวาโด โอลาเวโอลาลาโอเอซาวาโด
ได้ดูบรรยากาศที่ต่อแถวรอกันนะครับ
แดนสิแดนสิ
ไม่รู้ว่าผมจะได้กินหรือเปล่านะครับวันนี้
ลูกโอลูกโอ เอดูทำ อย่าเท้าอย่างเดียวนะ
วางถ่ายป่ะกูถ่ายให้ไปดิ โอ้โห
เก่งก็ได้กลับบ้านไปแล้วนะครับ เก่งลายพรางนะครับ ผมก็มาไม่ทันนะครับ ผมมาคืนที่11นะครับ เหลืออีกคืนหนึ่งนะครับ คืนสุดท้ายคือพรุ่งนี้นะครับผม โอ้ยคนรอเยอะมากเลยครับผม จะได้กินไหมเนาะวันนี้
ถ้าฉันไม่ถ่ายอ่ะ ก็ดีแล้ว เขาสวยกันเธอก็แล้วกันล่ะ เธอจับมือกันได้ไหมยายฉันจะถ่ายลง TikTok จับมือกันเหมือนนางงามอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวฉันไปพีก่อน
นะครับเจ๊แขกให้โบ ลูกสาวไว้นะครับผม
แบบนี้แบบนี้ ฝากพ่อไว้ก่อน อ๋อถือไว้ก่อนจับอย่างนี้จับอย่างนี้จับอย่างนี้ จับไปก่อนนะ ชื่ออะไรหนูชื่ออะไร วัดซี่ หนึ่งหรือไทย ความตอนแหลอยู่ให้กูได้เลย
ไม่
ได้แก่ ก้อนจีจ้า ไม่ดีใจกันหน่อยเหรอ ปล่อยมือกันได้แล้ว อ้าว หนึ่งหรือไทยเธอได้ที่สองนะ ไปสักที
นี่โยกแล้วโยกแล้ว
ไปแล้วเหรอ อ้าวอีนี้ดึงแหวนกูค่ะ
เชิดเชิด
มากับเมีย
มากับเมียไม่คุยด้วยเลย
เธอดูแลเมียเธอเถอะเธอจะมาดูแลคนสวยอย่างฉันเลย
นี่เป็นไงครับ
เธอนั้นเป็นลูกสาวบ้านใจแวบแรกที่หันไปมันเข้าใจ เธอไม่รู้ว่ามาจากไหนมันทำให้ฉันหลงไหล แล้วหลงไหลอ่ะ เขาเรียกว่าร้องลมลิขสิทธิ์เอาไปเอาไปจะเลิกอมห้ามเธอ เพื่อเธอคนเดียวว่ารู้ไหม รักจริง ก็ให้แม่มาก็ พ่อเกม
โอ้ยฝนจะตกนะครับตอนนี้ โอ้ยโดนอีกแล้ว นี่ครับโอ้โหเยอะมากนะครับคนปีนี้ มาจากไหนกันนักหนาเอ่ย ของกินก็เยอะเอาเรื่องนะครับผม
แต่มาขาย80
โอ้ยฝนตกแล้วนะครับผมตอนนี้ เอาให้สี่ถาดครับ เอา
อะไรจ๊ะ
เอา เผือกสองไงนี่สองครับ
เผือกสองถั่วสอง
พี่มีช้อนไหมอ่ะ
มีจ้า
นะขอลองช้อนอันหนึ่งดิ เอานี่ครับ เดี๋ยวลองก่อนว่าของเขาอร่อยหรือเปล่านะครับ
ใช่ไหม
มีไข่แดงเลย ประหว่างกินได้เลยอ้าว
เมื่อกี้สั่งอะไรนะคะ
เผือกสองถั่วสองครับ อร่อยมากครับร้านนี้ พรุ่งนี้คืนสุดท้ายแล้วครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับผม
หมดแล้วหมดเลยจ้าหมดแล้วหมดเลยสั่งก่อนได้ก่อนมีชุดละ100 เดียว100 เดียวจ้า
โอเคครับผม ขอบคุณครับ
นี่ไม่คิดนะ
ครับขอบคุณมากครับ นี่ได้กินฟรีด้วยครับผมโอเค อร่อยมากเลย อ้าวคุณเป็นใครครับเนี่ย นี่ครับ ของน่ากินทั้งนั้นนะครับผม
พ่อค้ามองกล้องหน่อยพ่อค้า พ่อค้ามองกล้องนิดนึง แม่ค้ามองกล้องด้วย แม่ค้ามองกล้องด้วย
นี่นะครับเดี๋ยว จะลองดูว่าไข่ปิ้งร้านนี้อร่อยเปล่านะครับผม มา พี่ผมขอน้ำจิ้มหน่อยดิ ไม้เท่าไห อะครับ เชื่อปะ ของผมสี่ไม้ สี่ไม้ผมขอน้ำจิ้มกะไอ้นี่ไม้หนึ่งก่อนได้ไหม ครับผม อร่อยครับอร่อยทั้งคู่เลยนะครับวันนี้จะลองไข่ดูก่อนครับครับผมครับผม จะลองก่อนนะครับว่าร้านนี้อร่อยไม่อร่อยนะครับดูจากผู้คนแล้วโหเยอะนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินเหงื่อแตกนะครับตอนนี้ มาแล้วจ้า นี่ครับผม ไข่ อะไรเอ่ย ไข่ปิ้งทองคำนะครับ นี่ ร้อนร้อน ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ กลับบ้าน
ไม่มีมือกด ขอกดสต็อปให้หน่อย
อุ้ย อันนี้ เนี่ยอันนี้ใช่เลยครับ ของผมมาใส่กล่องไว้เลยกล่องหนึ่งนะครับอันนี้ลองได้เลยไหมครับ ลองได้เลยไหมครับ ลองได้เลยไหมครับอันนี้ ก้าผมซื้อ2 อันใช่ปะล่ะอันนี้อันหนึ่ง อันนี้เขายังไม่ได้ตัดนะครับเป็นบ้าบิ่นโอ้โหเนื้อแน่นๆเลย ร้อน
ฝนก็จะตก
ฝนก็ตก
บ้าบิ่นก็จะกิน
เมื่อให้กินจะบ้างไม่รู้เดี๋ยวไปดูตรงนั้นก่อน เอาละ เดี๋ยวลองทำ มันร้อนมาก อ่ะเขาอร่อยมากนะนั่นแหละ พี่ครับผม ไปแล้ว อร่อยมากครับ บะหมี่มะพร้าว ร้านนี้อร่อยครับผม โอ้
ถ้าเยลลี่หลอดสลิงหลอดหลอดละ20 3 อัน 50 7 อัน 100ค่ะ เดี๋ยว
อันนี้คืออย่างเดียวกันเหรอครับ
ฝั่งนี้20ฝั่งนี้10 บาทค่ะเดี๋ยวทอนเงินให้นะเดนแป๊บนึงได้แล้วค่ะ
เราก็ยังไม่เคยลองอะเนาะ ก็ลองก่อนได้นะ อ่ะแล้วเท่าไหร่นะครับอันเนี้ย
ฝั่งนี้อันละ10 บาทค่ะ ขอบคุณนะจ๊ะ
กินไม่เป็น เข้าได้
โอนเหรอสแกนไหม
อันนี้สีแดง
สแกนเนี่ยมาเลย
อ้าวอันนี้สีฟ้าอันนี้สีแดง
สแกนได้เลย ถ้วยละ50 บาทค่ะ
อ๋อไม่ใช่
เอาถ้วยหนึ่งนะจ๊ะ
ตอนนี้ฝนตกนะครับ ตอนนี้ฝนตก กินไป2 อันนะครับ สีส้มเหรอ ส้มยังไม่ได้ไง หรือสีส้ม มันละมุนนุ่มๆลิ้นนะครับผม สุดยอด ใช้ได้ อะไรเลยใส่แรงหมดแล้ว ก็เดี๋ยวไปลุยร้านอื่นต่อนะครับผมโอเคครับตอนนี้อยู่ที่ร้านซูชินะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ว่าอร่อยไหมอร่อย มานี่เลย นะครับแล้วก็ ของเขาน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ
เดี๋ยวไหนอีกจะเอามือจับดิสีเขียวสีเขียว สีเขียว
นะครับ ตอนนี้ยังเข้าไม่ได้นะครับเพราะว่าคิวแน่นนะครับต้องรอคิวนะครับผม ตอนนี้เดินเหงื่อแตกแล้วครับ ครับไม่เป็นไรครับผมรอคิวแป๊บหนึ่ง นะครับเลือกหน้ากันนะครับ อันนี้ชิ้นแรกนะ ชิ้นแรก จำไว้ด้วยชิ้นแรกนะครับ เขาเก็บมากเลย เดี๋ยวหยิบไปก่อนนะ โทษนะครับ ยุ้ย ละมุนนั้นนะทูน่าครับ อร่อยมากทูน่า จุดที่สองนะครับ กินไปสองแล้วไปดูตรงนู้นต่อ
ถามว่าเปลี่ยนทันไหมเขาบอกไม่ทัน
เลือกเอาอะไร ฮะ หก หก อุ๊ย อุ๊ย อันนี้รู้สึกว่าจะเละแล้ว กลับคงไม่ถึงบ้านแน่เอา 6 7 ครับ กินไปสาม มัน11 ชิ้นใช่ป่าวะ11 ชิ้นใช่ไหม อันนั้นผมขาดชิ้นหนึ่งมั้ย ใช่ไหมกินไปสามมัน11ใช่ไหม เป็น10ใช่ไหมอีกชิ้นหนึ่งใช่ไหมไม่ต้องแพ็คไปเลยครับ มากลับไปต่อครับผม นะครับมาถึงร้านลูกชิ้นต่อนะครับตอนนี้จะอ้วกกันนะครับผม ที่อันนี้มาเท่าไหร่ครับผมมาร้อยเหรอครับผม ลูกชิ้นหรือลูกตะกร้อครับเนี่ย จะกินสองคำให้หมดกินไม่ได้ ไม่กินไม่หมด นี่ครับ ขอลองราดน้ำจิ้มให้ผมนิดนึงอ่ะ ขอพี่เราช่วยให้พี่เราช่วย
นี้กวางนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เนี่ย ร้านดังใน TikTok นะครับผม ครับผม
ผสมไปอร่อย
ครับ งานเหลือพรุ่งนี้อีกวันเดียวนะครับใครมาไม่ทันก็อดนะครับไปงานต่อไปเลย อร่อยมากเนื้อหมูเยอะมากเลยครับ
โฆษณาร้านด้วยลูกชิ้นนายเอก
ฝนก็ตกไม่แรงทำไมเราเปียกจังเลย แล้วผมจะเข้าปากไงแล้วกันนะน้ำจิ้มด้วย เอาละ นี่ครับ นี่ของเรา อร่อยมากเลย แซ่บมากครับผม อร่อยมากครับร้านนี้สุดยอดเลยเฮ้ยผมขอถุงไปได้ไหมครับ
ได้ ช่องอะไรคะ
ช่องป้าหลานชวนชิมครับ
ยูทูบเหรอ
ครับผม YouTube ครับ TikTok ด้วยครับ
ชื่อเดียวกันนะ
ครับผม ไปคำเนาะ คำ โอเคครับขอบคุณมากครับผม อร่อยมาก
ลูกชิ้นหมูร้านนายเอก
ร้านนี้ครับร้านดังใน TikTok นะครับ ลูกชิ้นหมูยักษ์นะครับนายเอกนะครับผม
100% ชิ้นก็อร่อยน้ำจิ้มก็เด็ด
เจอที่จังหวัดไหนงานไหนก็ลองแวะชิมให้ได้นะครับผม อร่อยเวอร์ ไม่ไปทำบรรยาย
ลูกชิ้นหมูนายเอก
ขอบคุณครับ ครับผมครับขอบคุณครับผม ไป ก็แวะซื้อชีสไบต์ในตำนานนะครับผมอันนี้ป่ะครับที่เขาเรียกชีสไบต์ในตำนานอะไรเนี่ยใช่ไหม เซเว่นนะครับ เซเว่นไม่มีนะครับเพราะว่าพี่เขาเอาผักของเซเว่นมาไว้ตรงนี้หมดแล้วนะครับผม เอาพี่อีกดิ เอากดดิ